มาพี่น้องหม่องเก่าที่เคยมาเอาครับ มารอบนี้บ่ผิดหวังครับ เตรียมกระตามาแล้วมาเบิ่งครับพี่น้อง ไม่ต้องเสียเวลามากมาย เขามากับพอเลยครับ นี่ คือเห็ดตับเต่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เอา เก็บให้เบิ่งงามๆครับ นี่ เอามาเล่นเกมกันพี่น้อง ถ้าผู้ใดทายถือครับว่าบ่าวโจ เก็บเห็ดตับเต่าป่านี่ได้จักดอกครับเดี๋ยวบ่าวโจสิส่งไปให้ซิมครับผมอันนี้สองดอกเลยเด้อครับเด้อมาเบิ่งกระตานี่มันสิเต็มบ่ครับ มาสองดอกกันเด้อ อ่ะ บ่าวโจสิบ่นับเด้อพี่น้องนับเองนะครับเด้อผู้ใดนับถือ เดี๋ยวสิให้ไปซิมครับ อ่าอันนี้ติดกันยังสินี่ นับเป็นดอกเดียวนะครับเด้ออ่าจากดอกเรานับเบิ้งครับ นี่ เฮ้ย เอา อ่อนซ้อนบ่ เบิ่งเอาครับเด้อเบิ่งเอาเด้อ จากดอกแล้ว อึ๊บ อืม งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา หลายบ่หลายเบิ่งเอาเด้อ มาอีกมาอีก คือบ่ ครับ มา เบิ่งเอา ครับเด้อจากดอกแล้วพี่น้องนับเอาเด้อ ผู้ใดนับถือเนี่ย เดี๋ยวส่งไปซิมครับ นะช้าๆ อ่าติดกันเด้อนี่เด้อนี่นับเป็นดอกหนึ่งเด้อติดกันนะสิ อ่า อ่ากระตาก่อน เต็มมือแล้ว เอา สองดอกนี่ผู้ใดว่างไว้นี่ สองดอกนี่ก็นับเด้อครับเด้อ เอาเก็บไว้ก่อน อ่า มาลักออกที่ไตนี่ จังบ่ อ๋อ เอา นี่ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเศร้า
อย่าเออ มันอยู่ในป่ากับมีพี่น้อง
อืม เอา คุณ คุณเพิ่ง สามดอก
นี่ตัว
อืม อืม
เอา สาม
หาอ่านคนไทยนะคะ เป็นป่าตัว
มา นำมา
อืม
นะ มันมีสองดอก เป็นได้ดอกแล้วพี่น้อง ฮะ
เดี๋ยวให้ถือก่อน
ไหนพี่ มารอบนี้สุดสุดเลยครับ มา เอาคักเบิ้ง อ่าอันนี้อยู่น้ำกันเด้อนะเป็นดอกเดียวเด้อเด้อ อ่ะ ไหน ถือมา อืม
ดอก สองดอก หยุดข้างหลัง
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า หก สี่
อืมข้างในอีก <laughs> คุณ
เจ็ด ไหนเหนียว เอา ถูกป่ะ เอา มาพี่ กระตาผู้ใดว่างมานี่ กระตาแต่ของพี่น้องมันเตรียมกระตานี่แล้วเดี๋ยวมาใส่กระตาไหมครับ เอามาพี่ นี่
หุ่นดอกนึง
มีสามเอาพี่ดอกนึง
หุ่นทั้งหุ่นต่างเจ้าคุยหุ่น
เอา นี่
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนี่นี่
เอา เออไม่กับพ่อไม่กัน ไอ้ดอกนึง อือ นี่ เจ็ดดอกอยู่มั้งเนี่ย เอาเอา
นี่
นี่ นับไปเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่ มา เก็บจนเมื่อยแล้วมึง
หนึ่งดอกนึง
เอา
เอาแล้วนะ บ่แม่นบ่แม่นเออ เอามาทางเพทางเพกันนะเอาทางเพ
อืม
จักดอกแล้วนะ
จือบ่จักดอกแล้วนะบ่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่โจสิไปเทออกนะเบิ่งว่าได้ตรงกันกับพี่น้องนะบ่ ผู้ใดนับถือ ส่งไปให้กินฟรีๆครับอืม ข้างหลัง อีกสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า มา จ้ะ มานี่ก็เอาเด้อนี่เด้อ กำลังแสบ เอา สามคนอีก
สี่นะสี่ก้อน สี่
เป็นขั้นเก็บแบบ
เอามันหลาย
จู คักมาเนี่ย มาพี่
โอ้เนาะ
จ้ะ เอา ตั้งแต่ก็มีพี่บ่เอาน้อยๆนี่สิ จงไว้ อึด
ใต้ต้นไม้
มา อีก ดอกบัวใหญ่หนึ่ง สอง สาม สี่ อีก ห้า อีก หก เอา เจ็ด มีได้เจ็ดดอก อีกบ่ ครับพี่ เต็มกระตาแล้วเพิ่งกระตาแล้ว นี่ นี่ สอง
โอ้
สาม สี่ เอา เบิดไปพี่อันนึง อ่ะ พี่ มา อ่า ดอกนึงถ่าย อ้าวพี่น้อง ปลาเดียวอุ้มเดียว หมองเดียวแกเดียว เบิดหุ้มเบิดฟางเบิดรอบรอบบริเวณนี้ มาเอาประจำครับ แต่ว่ามารอบนี้นี่ ได้หลายกว่าทุกรอบครับในรอบสี่ห้าปีนี้นะครับเพราะว่ามันมาออก ช่วงหลังฝนตกสามมือครับ แดดมันออกมันเอาปะนี่มันก็เลยเชื้อมันตาย มันก็เลยผุดขึ้นมาครับนี่แหละ ก็เลยได้ประมาณนี้ครับ หมองเดียวเด้นี่ พี่น้องได้ไปจักดอกว่าหันครับพี่น้อง เดี๋ยวบาโจสิไปเทออกนะเบิ้งนะครับถ้ามันตรงกับพี่น้องผู้ใด ท้ายถือ ส่งไปให้กินฟรีครับ อ่าส่งทางใดกัจังวากันนะครับเนาะอันนี้หามาหลายปลาครับมาร่วมกัน ได้ประมาณนี้แต่ว่าหมองนี้ได้ปลาเดียวอยู่หมองเดียวเลยนะครับ อ่ะก็ได้พออยู่พอกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนห้องกันจังสี่ละ ได้หาอยู่ได้กิน มันก็มีความสุขครับ นี่เฮาก็เฮ็ดแช่แข็งไว้ได้กินโดนๆครับ แจกญาติพี่น้องกินนำไป ไปแกงกินแซ่บๆครับพี่น้องไปขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดบ่ฮู้จักนะครับ นี่คือเห็ดตับเต่านะครับผมจากธรรมชาติของแท้ครับ ไป กลับบ้านเนาะเอาเห็ดไปแกงกินแซ่บๆ